สวัสดีครับทุกคนครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota Camry 2.5 Premium นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาแนะนำการ ทำ เซต Memory Seat ในการเป็น Welcome Seat งงไหมทุกคน <laughs> คือโดยปกติแล้ว Welcome Seat อ่ะจะมีในรถยุโรปเท่านั้นนะครับผมนะแต่เราก็มา adapt ใช้ในส่วนของเจ้า Toyota Camry นะครับอ่ะเรามาลองดูเลยแล้วกันหลายๆคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่าอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนเรื่อง การเซต เบาะ Memory Seat 2 ตำแหน่งไปนะครับทุกคนแต่ทีนี้เราจะต้องเสียสละ ปุ่มหนึ่งให้เป็น Welcome Seat นะครับทุกคนง่ายมากนะครับผมอ่ะ เริ่มแรกเลยคือผมจะทำให้เป็น Welcome Seat ใช่ไหมผมก็เลื่อนไป เยอะๆหน่อยทุกคนนี่เห็นไหม ผมก็เลื่อนเยอะๆใช่ไหมทุกคนเนี่ยมันก็สามารถเข้าออกสะดวกแล้วใช่ไหมครับอ่ะผมก็เข้าออกสะดวกมากๆเลยทุกคนปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้ครับนะแล้วผมก็สมมุติว่าผมจะ ตำแหน่งหนึ่งอ่ะผมเซตไปแล้วนะใช่ไหม ผมจะเซต Welcome Seat ตำแหน่งที่2ครับทุกคนอ่ะทีนี้ผมจะกด2ค้างไว้นะครับแล้วกดล็อก จะมีเสียงยาวๆเกิดขึ้นปึ๊บอ่ะโอเคจบครับ ทุกคนตอนนี้เราออกมานอกตัวรถแล้วนะครับแล้วก็ นี่นะผมล็อกไว้แล้วนะทุกคนแล้วผมจะเปิดประตูครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับ นี่มันก็เลื่อนตามตำแหน่ง Welcome Seat ครับทุกคนนะทำให้เราได้เคลื่อนที่ได้อย่างสบายครับอ่ะผมก็เข้าไปปุ๊บแล้วผมก็กด Memory Seat 1 ครับทุกคนก็ เข้ามาได้อย่างสบายๆทุกคนนี่คือ ง่ายๆเลยคือ Welcome Seat ครับทุกคน นะครับ